คิมจังกิมจินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำกิมจิไว้กินช่วงฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า
ทำผักกาดกิมจินะคะ แช่เกลือไว้เรียบร้อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้พี่แจงแช่ช่วงบ่ายนะคะพรุ่งนี้ก็จะล้างนะคะ ข้ามคืนสักหน่อยอากาศมันเย็นนะคะ มันจะค่อนข้างที่จะ ยุบช้านะคะ น้ำจะออกช้าไปสักนิดนึงนะคะ แช่เกลือเพื่อผักให้มันยุบนะคะจะได้ทำกิมจิ แล้วก็ เป็นการถนอมอาหารนะคะ ต้องแช่ต้องเกลือใส่เกลือก่อนนะคะ ให้มันแช่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกให้สะอาดนะคะ ประมาณ 5-6 น้ำนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ
เนี่ยค่ะ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ อย่าให้ผักของเรามีน้ำขังนะคะ มันจะทำให้ กิมจิตัวนี้ของเรามันจะดูจืด มีน้ำเจิงนองเงี้ย เครื่องที่เราปรุงไว้ รสชาติไว้ มันก็จะทำให้มีความรู้สึกว่า รสมันจืด หรือว่ารสมันไม่กลมกล่อมนะ อย่าให้มี น้ำเป็นส่วนผสมนะจ๊ะ
ผักกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะเตรียมเครื่องปรุงส่วนทำกิมจิซึ่งเก็บไว้กินนานนะคะ ก็ต้องเครื่องปรุงก็ใช้เยอะนะคะ ยิ่งใช้เยอะยิ่งดีเลยนะคะ ยิ่งรสชาติก็จะยิ่งโอ้ หลักมันก็จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ขิงนี่ก็คือ300 กรัมเลยนะคะ ก็กระเทียมนะคะ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ พวกนี้เราจะต้องหั่น สำหรับตัว หัวหอมใหญ่แล้วก็หัว ไชเท้า แล้วก็แครอทนี่จะหั่นเข้าไปด้วยนะคะ ตัวระหว่างตัวไอ้ลูกสาลี่นะคะกระเทียม แล้วก็ขิงพวกนี้จะปั่นนะคะ และต่อมานะคะนี่ก็คือน้ำซุปนะคะต้มข้าวเจ้านะคะ แป้ง ปกติข้าวต้มใส่ด้วยกันได้นะคะ ใครมีข้าวเหนียวต้มใส่ข้าวเหนียวก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วแต่ก็มีกุ้งดองพริกป่นพวกนี้ใช้หมดเลยนะคะ อันนี้น้ำปลาที่ต้มสำหรับใส่กิมจินะคะ ก็จะแล้วก็มีน้ำปลานะคะ น้ำบ๊วยนะคะ นี่ขิงนะคะ เราก็ต้องหั่นให้มันเล็กนิดนึง เวลาใส่เครื่องปั่นมันก็จะได้ง่ายนะคะก็จะเปลือกของตัวหัวไชเท้านะคะ เพราะว่าพวกนี้ปลูกไม่นานเปลือกมันก็จะ ยิ่งอร่อยเนาะมันจะยิ่งมีแคลเซียมเนาะตัวเปลือกมันโดยส่วนมากนะคะ เนี่ยอันนี้คือหัว หอมใหญ่นะคะ ก็เหมือนกันอันนี้จะทำเป็น คลุกเลยค่ะฝานบางๆค่ะค่ะยิ่งใส่เครื่องปรุงเยอะ มันก็จะยิ่งอร่อยจ้า นี่ก็คือใส่นะคะเพิ่มสีสันนะคะใครมีผักอย่างอื่นใส่ได้หมดเลยนะคะต้นหอมนะคะหรือต้นหลีกนะคะหรือต้นผักชีช้างเหรอคะที่เกาหลีก็ชอบใช้มินารีอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ตัวผักกาดสีม่วง ตัวผักกาดนะคะผักกาดไม่ใช่หัวผักกาดนะผักกาดสีม่วงๆเป็นมันจะเหมือนตัววาซาบินะคะ ใส่หลากหลายเนาะให้มันผักมันก็เพิ่มความหวานเนาะผักช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันผักมันหวานสาลี่นี่เราจะหั่นใส่ตัว พวกกุ้งดองพวกน้ำปลาร้าพวกข้าวไอ้น้ำข้าวอะไรพวกนี้จะต้องปั่นนะคะ เนี่ยค่ะเพิ่มความหวานนะคะ ผลไม้เราเอาหวานผลไม้นะคะไม่ได้หวานน้ำตาลนะจ๊ะ อันนี้คือหัวไชเท้านะคะหัวไชเท้าที่เราหั่นเรียบร้อยนะจ๊ะ หั่นเรียบร้อยนี้ประมาณหัวนี้หัวกิโลนึงนะคะทีนี้น้ำมันจะออกใช่ไหมคะก็จะเอาพริกป่นนะคะไปคลุกไว้นะคะแล้วก็ให้ตัวพริกตัวนี้นะคะ เนี่ยนะคะประมาณพริกนี่คือประมาณ8 ขีดนะคะพี่แจงจะใส่หมดเลยนะคะ เหลือไว้นิดหน่อยแล้วกันนะคะก็ ให้มันดูดเอาน้ำจากตัวหัวไชเท้าเนี่ยนะคะ ให้มันออกสีด้วยนะคะแล้วก็ตัวให้ตัวพริกมัน อะไรนะคะมันดูดเอาน้ำตรงนี้แล้วมันก็จะทำให้สีสันชัดเจนนะคะแล้วก็ ไม่ให้น้ำตัวน้ำกิมจิมันเจิ่งนองนะคะน้ำกิมจิมีน้ำเยอะไม่อร่อยนะคะ ทิ้งไว้เลยนะคะของเราเราก็จะใส่อะไรเข้าไปทีนี้ใส่กุ้งดองลูก ก็คงใช้เวลาปั่นประมาณสัก2 รอบนะคะเพราะว่ามันจำนวนเยอะนะคะ3 ช้อน ใช้ทั้งหมดประมาณ6 ช้อนใหญ่นะคะทีนี้ครั้งละ3จะปั่นเป็น2 รอบนะคะอันนี้ใส่เข้าไป3เหมือนกันลูกอันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะขิงครึ่งนึงแบ่งเป็นครึ่งไป กระเทียมครึ่งนึงที่เราเมื่อกี้ที่แบะแจะแย่งไปนะคะ ก็ลูกสาลี่นะคะลูกสาลี่ก็ แบ่งเป็นครึ่งนึงนะคะตัวน้ำซุป เทไปก็ได้ประมาณแบ่งสักครึ่งนึง เราจะปั่นกันเลยจ้านะคะแบบนี้เลยนะคะปั่นมาให้หมดเลยนะคะเครื่องที่มีที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ พอดีพี่แจงก็ต้องใช้ไปปั่นเป็น2 รอบนะคะก็เทเพื่อเครื่องปรุงใส่ให้หมดเลย เอาคลุกสิลูกคลุกค่ะ ทีนี้ตัว น้ำบ๊วยนะคะ น้ำบ๊วยถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะอย่างนี้นะคะพี่แจงใช้2 แก้วนะคะ ทีนี้นะคะพี่แจงก็จะใส่ปลาร้าลงไปแล้วนะคะ ไอตัวน้ำปลานะคะเรา เอาไว้เผื่อมันขาดเหลือเผื่อขาดเผื่อเหลือ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้จริงๆแล้วหัวหอมแล้วก็แครอทใส่เข้าไปเลยค่ะ ต้นหัวหอมนะคะใส่เข้าไปให้หมดเลยค่ะ คลุกค่ะ มันพอดีแล้วทีนี้เราก็จะลงมือทากันแล้วนะจ๊ะ
ถ่ายทั่วนะจ๊ะบางๆนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็พับเข้ามา พับเข้ามาอย่างนี้นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ดึงใบสุดท้ายออกมาแล้วก็ห่อม้วนเข้าไป นะคะ ห่ออย่างนี้นะคะ เรียงเข้าไปในกระปุกเลยค่ะ โอเค อันนี้ผักมาจาก ที่เราปลูกกันนะคะ ที่บ้านเพื่อนนะคะไปเอามาเรียบร้อย เพราะว่าผักหน้าหนาวมันแช่มัน ไม่ ต้องหลายวันหลายบางคนก็ 3-4 วันนะคะ 4-5 วันกว่ามันจะยุบนะคะพี่เจนใช้แบบ คือ เอาแค่ คืนแค่ข้ามคืนนะคะเอาแค่ข้ามคืนก็ใช้ได้ ลงมาลูก แค่นี้นะคะ กิมจังนะคะ ก็เอาขึ้นมานะคะม้วนขึ้นมานะคะผักก็ไม่ได้อ่อนมากนะคะ พี่แจงอาศัย กินกรอบๆอย่างนี้ด้วยนะคะแต่มันต้องแช่เกลือนะคะไม่แช่ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเก็บได้นานไม่ได้นานนะคะ ใบสุดท้ายนะคะก็ม้วนกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ เพื่อจะให้เป็นรูปทรงสวยงามค่ะ มาพัน อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้อย่างนี้นะคะ ไปตามซอกเลยนะคะ ทาเฉพาะด้านหน้านะคะด้านหลังไม่ต้องทาเดี๋ยวมันก็ประกบกันเข้าไปนะคะประมาณนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะเหมือนเดิมค่ะม้วนนะคะ ม้วนเข้ามานะคะ ใบสุดท้ายก็ดึงออกมาก็ม้วนอย่างนี้นะคะที่จริงม้วนฝั่งเดียวกันนะคะ ฝั่งซ้ายก็ซ้ายฝั่งขวาก็ขวาพี่แจ๊คถนัดทางซ้ายทางขวาก็เลยจะหมุนๆซ้ายๆขวานะจ๊ะ ประมาณอย่างนี้เลยนะคะทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ลองทำกันดูนะคะกิมจิต้องทำช่วงหน้าหนาวจะอร่อยนะคะด้วยความหวานของผัก คิมจังกิมจินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำกิมจิไว้กินช่วงฤดูหนาวนะคะ เก็บไว้กินระยะยาวนะคะ เพราะว่าช่วงฤดูหิมะมันจะหนาวมากใช่ไหมคะ ก็ตั้งแต่เริ่มทำตั้งแต่ปลายเดือน 11 พฤศจิกายนนะคะ วิธีทำเดือน 12 เดือนธันวานะคะ มีผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดเขียวปลีนะคะ ผักกาดเขียวปลีนี่คงประมาณ 20 กิโลนะคะ กล่องขนาดใหญ่นะคะ ผักกาดขาวประมาณ 10 หัวนะคะ ก็ประมาณนี้จ้า